ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายสังฆทานคือ กัลยาณมิตรวินิตพันวิริยรัตน์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษ ย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปาริวารานิ
สปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปาริวารานิ
สะปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี
พ้ร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น
สา ธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล และรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งที่เป็นกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น และเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชริรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสสตุมาเตภวารวันตรายโย สุขี ทีคายุโก ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค
วินัส
ตุมาเตภวารวันตรายโย สุขีทีคายุโก
ภวสัพ
พิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสสตุมาเตภวารวันตรายโย
สุขี
ทีคายุโกภวะ ภิวาทนาสิลิสเนจัง ทาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภา
เวนัสสะ
พธรรมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง
ธรรมรัตนัง
สังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรร
มาขันธา
นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพ
เตโร
ค สัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิต
ตาสัพเพ
เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกวัฒนวัฏโกสิริวัฒ
โก
ยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก
โห ตุ
สัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปั
ตวา
อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยเสติทนัง
ลาภัง
โส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคัง
พุทธิ
จยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวเสติภวันตุเต
ภวันตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธา
โส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา เว นัสทธาโสทิภ วันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมหามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูไม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ